ส่วนคลิปต่อไปนี่หน้าก็ชัดเหมือนกันใช่ไหม
คลิปนี้ชัดมากทั้งเด็กนักเรียนหญิงเด็กนักเรียนชายแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนชัดๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
คือเป็นคลิปที่ในโลกออนไลน์เขามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะเพราะว่ามีภาพของนักเรียนเนี่ยกำลังพีกัญชาคาชุดนักเรียนเลยก็เลยทำให้หลายคนสงสัยว่านี่อาจจะเป็นผลกระทบจากนโยบายเกี่ยวกับกัญชาหรือเปล่า นี่เป็นภาพที่นักเรียนชายและหญิงใส่ชุดนักเรียนนะคะรวมกลุ่มการทำกิจกรรมในลักษณะเสพยาเสพติดคล้ายกับการดูดกัญชาเนี่ย
นี่
ภาพนี้ค่ะ
โอ้โห
คือเราจะต้องเบลอเอาไว้เพราะน้องยังเป็นเยาวชนกันอยู่นะคะ
ครับ
คือลักษณะเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องเนี่ยเขาก็จะนำขวดน้ำมาทำเป็นบ้องกัญชาโดยคลิปนี้คาดว่ามีเพื่อนในกลุ่มเขาถ่ายเก็บไว้เพราะว่ามีการส่งเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนานภายในโรงเรียนด้วยนะ หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปแน่นอนค่ะมีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนักเรียนดังกล่าวแล้วก็คาดว่าน่าจะมีเด็กที่มีพฤติกรรมแบบนี้อีกมากขณะที่บางส่วนมองว่าน่าจะเป็นผลจากนโยบายของรัฐบาลไหม นี่
กัญชาเสรีไงก็ทำให้มีแบบนี้หรือเปล่าเรื่องนี้มันก็เลยร้อนไปถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าถ้าเกิดทำไปจริงๆถือว่าผิดกฎหมายนะเพราะว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีใช้ประโยชน์จากกัญชาทุกกรณีไปฟังเสียงคุณอนุทินครับ
ประกาศเรียบร้อย ประกาศถือว่าเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตามไป ดำเนินคดี แค่นั้นเอง อย่ามาโยง
ท่านก็บอกว่าอย่ามาโยง แต่อดคิดไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
คุณผู้ชมคะส่วนกรณีร่างพรบกัญชากัญชงจะผ่านสภาได้หรือไม่นายอนุทินเปิดเผยนะคะบอกว่าขณะนี้พ้นมือพรรคภูมิใจไทยและกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วเป็นเรื่องของกรรมาธิการต้องออกมาชี้แจงนี่
ครับ